โอเคนะครับทุกคนผมมาเจอต้นที่มันแข็งที่สุดในโลกใครในโลกนี้ก็ไม่สามารถฟันได้นอกจากผมคนเดียว เดี๋ยวผมจะฟันมันให้ทุกคนดูนะครับ เห็นไหมขนาดผมฟันมันยังไม่ขาดนะครับ มันคือมันแข็งจริงๆนะครับทุกคน คือผมเหนื่อยแล้วครับตอนนี้ผมฟันได้ แค่นี้ครับผมเหนื่อยแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็พบกับผมอีกครั้งนะครับในแบตื้อในป่าอเมกือนะครับโอเคไม่ใช่ครับป่าอเมตื้อมันเป็นเป็นมันเป็นป่าอเมซอนนะครับใช่เลยครับป่าอเมซอนครับวันนี้เมื่อวานครับผมพบกับตัวเองครับวันนี้ผมก็ต้องแบกระเบิด ซี โฟร์ มาสัก ไม่ไว้มันจะระเบิดอันร่างปลอมของผมนะครับท่านผู้ชมถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานก็จะเห็นร่างปลอมของผมนะครับคือวันนี้ผมก็เอาระเบิด ซี โฟร์ มานะครับท่านผู้ชม นั่นไงท่านผู้ชม ไม่มีอะไรครับผมแค่หยอกเล่น โอเคนะครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็จะมาถึงจุดที่ผมจะมาระเบิดทิ้งแล้วครับนั่นก็คือจุดที่เมื่อวานผมเจอนะครับ นั่นก็คือจุดที่เอเลี่ยนอยู่นะครับผมจะเอา ซี โฟร์ ตัวนี้มาระเบิดมันทิ้งนะครับโอเคนะครับทุกคนครับมันบังอาจก๊อปปี้ร่างผมไปนะครับเพราะฉะนั้นนั่นไงทุกคน โอเคนะครับนั่นก็คือทหารที่ผมรับจ้างมากับผมคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือทหารนะครับโอเคนะ เห็นไหม นั่นก็คือทหารที่ผมรับจ้างมานะครับสองคนนะครับผมรับจ้างมาระเบิดเลยได้มีทุกคน นี่ไง นี่มันเอเลี่ยนสายพันธุ์ สายพันธุ์ที่หายากที่สุดในโลก โอ้โหมันคือมันยังไม่รู้ว่าผมมาครับทุกคน เห็นไหม นั่นไงโอ้เยอะจังเลย ทุกคน ผมจะทำยังไงดีผมระเบิดมันทิ้งยังไงคือผมกลัวมันจะโดดมาลุมผมนะครับทุกคนเห็นไหมคือมันเยอะจังครับ ผมต้องค่อยๆไปนะครับ ผมต้องค่อยๆไปนะครับ โอ้เห็นไหมทุกคนมันวิ่งหนีกันหมดแล้วครับทุกคนนะครับตอนนี้ผมก็มาถึงจุดที่วางระเบิดเรียบร้อยนะครับทุกคนนะครับนี่ก็คือระเบิดที่ผมจะมาวางครับสองลูก ฟังเสียงนะครับสองลูกสองลูกมันระเบิดเท่ากับระเบิดไฮโดรเจนสองลูกนะครับท่านผู้ชม งานนี้เสร็จผมแน่ครับไม่รอดแน่นอนครับท่านผู้ชม ทุกคนครับคือผมไม่รู้ครับว่าตัวอะไรมันตามผมมา นี่มันตัว ก็อดซิลล่าหรือเปล่าครับท่านผู้ชม ผมไม่รู้ครับมันชอบผมเปล่าครับคือผมอยากมาตรงนี้มันก็ตามผมมานะครับเห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ไม่รู้ครับว่าทหารสองคนของผมมันเรียกมาอะไรก็ไม่รู้เห็นไหมทหารสองคน ผมไม่รู้นะครับว่าทหารสองคนนี้ชอบตัวก็อดซิลล่าหรือเปล่าครับ เห็นไหมพวกเขาเรียกก็อดซิลล่าสองตัวสามตัวนี้เห็นไหมมันนำพวกเรามาทุกคน คือผมจะทำยังไงดีครับ บางทีมันอาจจะพ่นไฟใส่ก้นผมนะครับท่านผู้ชม ทุกคนคือผมไม่รู้นะครับผมผมอยู่ในป่าอเมซอนตรงไหนนะครับคือผมไม่รู้นะครับ ตอนนี้มันมันเป็นแต่ป่าไปด้วยหมดผมไม่รู้ว่าผมหลงทางเปล่าครับท่านผู้ชมคือผมหาทางออกจากป่าอเมซอนยังไม่ได้ครับ คือตอนนี้ผมเหนื่อยมาก <laughs> โอเคนะครับทุกคนครับหลังจากที่ผมมาถึงป่าอเมซอนเรียบร้อยผมก็เอา นี่ก็คือดาบเจ็ดสีมณีเจ็ดแสงที่ผมเอามาจากบ้านนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ผมจะมาทำลาย ที่เอเลี่ยนมันซ่อนตัวอยู่ครับเพื่อไม่ให้มันซ่อนตัวอยู่แล้วผมก็จะเอาอ่าสมุนไพรที่กินได้สมุนไพรที่มนุษย์กินได้มาปลูกใส่นะครับเพื่อจะให้ อ่ามนุษย์ตัวอะไรไม่รู้กินนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็มาทำแบบ โอเคเลิกเล่นเนาะวันนี้เราก็มาถางหญ้าเนาะ ถางหญ้าเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนประชาชนคนธรรมดาเนาะโอเคเนาะ เลิกเล่นมุกโอเค ขอตัวไปถางหญ้าเนาะ เนาะเนาะมันแม่นแต่ผาแม่นแต่ภูแม่นแต่เขาเนาะจังหวะนี้เขาก็ต้องมาถางอยู่บอนนี่จุดนี้นี่ละที่เราจะถางเนาะโอเคเนาะ โอเคนะครับทุกคนผมมาเจอต้นที่มันแข็งที่สุดในโลกใครในโลกนี้ก็ไม่สามารถฟันได้นอกจากผมคนเดียว เดี๋ยวผมจะฟันมันให้ทุกคนดูนะครับ ปัง What the fuck? เห็นไหมขนาดผมฟันมันยังไม่ขาดนะครับ ปัง มันคือมันแข็งจริงๆนะครับทุกคน คือผมเหนื่อยแล้วครับอตอนนี้ผมฟันได้ แค่นี้ครับผมเหนื่อยแล้วครับ โอเคนะครับทุกคนใครบ้างที่ไม่เห็นเคยเห็นกล้วยป่า โอเคเนาะทุกคนเนาะ ใครบ้างที่ไม่เคยเห็นกล้วยป่า ผมให้เดานะครับให้ห้าวิ เอาสิบวิก็ได้ตามใจนะครับว่ากล้วยป่ามันเป็นยังไงข้างในมันโอเคเนาะ ตอนนี้ทุกคนน่าจะจินตนาการอยู่เนาะ ให้ทุกคนคิดว่าข้างในมันเป็นยังไงโอเคเนาะ กล้วยป่านะครับ นี่คือกล้วย กล้วยป่านะครับให้ทุกคนจินตนาการ โอเคเนาะ ทุกคนจินตนาการเสร็จยังว่ากล้วยป่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาให้ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะตั้งกล้องตรงไหนวะ ตั้งไว้ขาตัวเองนี่แหละ อืมเดี๋ยวพาให้ดูนะครับกล้วยป่าเป็นยังไง อืม เห็นปะกล้วยป่ามันจะเป็นแบบนี้ แก่นมันจะเยอะ นั่นไงโอ้โหกล้วยป่ามันเป็นอย่างนี้ครับกล้วยป่าทุกคนเคยเห็นไหม มีใครเคยเห็นบ้างคอมเมนต์บอกนะ โอเคเนาะกล้วยป่าโอเคเนาะ สวยนะ นี่สวยนะกินได้แต่ว่ามันค่อนข้างจะมีแก่นมากเกิน คือเมล็ดพันธุ์อะไรไม่รู้แหละเมล็ดพันธุ์ของกล้วยป่า มันกินได้ถ้ามันสุกนะแต่ตอนนี้มันกินไม่ได้เพราะมันดิบ สวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถึงเวลาประมาณห้าโมงจากนาทีเดียวกูดูแป๊บ อ้าวทำไมมันดูไม่ได้ครับท่านผู้ชมห้าโมงสิบหกนาทีครับท่านผู้ชมตอนนี้มันตะเวนมันก็กลับฟ้าไปเหมือนเกือบจะหลับจะว่าหลับฟ้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมผมก็กลับแล้วครับผมคือผม <laughs> ผมเหนื่อยมาก คือผมทำผิดกฎหมาย ผมจะโดนตำรวจจับไหมครับท่านผู้ชม คือผม คือผมมาถางไฮ่นะครับ ท่านผู้ชม คือถ้าผมทำอย่างนี้ ผมจะโดนตำรวจจับไหมครับท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเขาว่าเป็นการตัดไม้ทำลายป่า โอ้มันไม่ดีนะครับ ผมจะโดนตำรวจจับไหมทุกคนช่วยผมด้วย เออถ้าผมไม่ทำแบบนี้ ผมก็ไม่มีข้าวกิน ผมจะทำยังไงดีทุกคน เออ ถ้าผมไม่ถางไฮ่ทำข้าว ผมก็ไม่มีข้าวกิน ถ้าผมถาง ผมก็โดนจับ คือมันเกิดอะไรขึ้นครับท่านผู้ชม แล้วผมจะทำยังไงครับ คือผมต้องอดตายใช่เปล่าครับ ดูนะครับ โอ้โห โอ้ มันแบบว่าผมถางไฮ่โอ้โห สุดยอด มันติดอะไรก็ไม่รู้นะครับ ดูนะครับท่านผู้ชม สุดยอด โอ้ my god โอ้ขี้เยื่อเต็ม ว้าวขี้เยื่อเต็มเลย ท่านผู้ชม โอ้ มันเข้าไปใน เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอามาให้ดู เอาติดอะไรก็ไม่รู้ โอ้ my god ทำไมในคอของผมมันมีอันขี้เยื่อเยอะขนาดนี้ครับท่านผู้ชม เอ้ยคือตอนนี้ผมก็ย่างกลับประมาณ สิบสาม กิโลเมตร เออ ผมต้องเหนื่อยตายแน่นอน สิบสาม กิโลเมตร ผมต้องกลับไป สิบสาม กิโลเมตร สิบสาม สิบสาม กิโลเมตร โอเค พูดย้ำๆ เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ ทุกคนนะคือผมย่างมาแล้วผมเจออะไรผมไม่รู้นะครับ นี่เขาเรียกว่าหมากอะไรนะครับเขาเอิ้นว่าหมากสมแป๊กนะครับโอเคก็เอิ้นว่าหมากสกเอ้ยหมากผมลืมผมลืมชื่อมันนะครับ เอิ้นหมากสมกือโอเคมันไม่ใช่มันเอิ้นหมากพิรันย่าเฮ้ยมันใช่หรอวะเอิ้นหมากสมเอ้ยผมลืมชื่อนะครับ เอาว่าทุกคนเดาเอาละครับ มันกินแล้วมันรู้สึก เหมือนน้ำกรดกัดลิ้นหรอครับ ผมกินไม่ได้ครับ น้ำน้ำกรดมันกัดลิ้นผมครับ นั่นไงทุกคน ผมมาเจอ ผมมาเจอ ผมมาเจอตัวอะไรไม่รู้ครับอ่าผมลืมชื่อมันแล้ว ช่างแม่งมันเถอะ กูอยากกลับบ้านแล้ว ไม่ไม่มีโอกาส เอ่อ ไม่มี ไม่มีเวลาจะมาทำคลิปแล้ว เฮ้ยหลีกทางไปไอ้หนู ไม่นั้นกูจะต่อยนะมึง โอ้โห ดูดิ เหลือแต่กระดูก โอ้เนี่ยกูไม่ต่อยนะครับ สงสารครับ ดูมันเหลือแต่กระดูกทุกคน โอ้สู้ๆนะครับ กินหญ้า หากินหญ้าให้อิ่มนะครับ สู้ๆนะครับ โอ้สงสารนะครับ ตัวนี้จ่อยมากเลย โอเคนะทุกคนเนาะ ตอนนี้ผมกลับมาถึงบ้านแล้ว มันก็มืดแล้วนะครับ ดูข้างนอกมันมืดไม่เห็นอะไรแล้ว แต่ว่ากล้องผมมันเป็นที่อะไรทำไมมันดูแจ้งตอนคืนนะครับ ผมจะลองถอดหมวกออกนะครับ มันจะเป็นยังไงดูดิ โอ้โห มันจะเป็นยังไง ผมไม่ได้ถอดหมวกทั้งวัน โอ้โห ผมโคตรเท่เลยครับท่านผู้ชม <laughs> นี่ผมเท่ขนาดนี้เลยเหรอท่านผู้ชม โอ้ย ผมของฉัน โอ้ my god คือผมหล่อที่สุดในโลกนี้ไม่มีใครหล่อเท่าผมอีกแล้วดูดิ คือมันเป็นอะไร โอ้โห อย่างเท่